เปิดวาร์ปจอร์จฟอลคอนผู้ทำแฟนละครร้องไห้ทั้งพระนครหลังชมพรหมลิขิต EP 0.8 เปิดวาร์ปจอร์จฟอลคอนผู้ที่ทำแฟนละครร้องไห้ทั้งพระนครหลังชมพรหมลิขิต EP 0.8 ร่ำไห้กันทั้งพระนครหลังจากที่ได้ดูสดพรหมลิขิต EP 0.8 ไปเมื่อวันจันทร์ที่วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆละครพรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาสถึงกับร้องไห้ไม่หยุด ทั้งช็อกที่ยอดหรือจอร์จฟอลคอนหรือหลวงชิดภูบาลต้องมาเสียชีวิตลงใน EP นี้ทั้งที่เพิ่งเดบิวต์เป็นบอยแบนด์อยุธยาไปเมื่อ EP 0.7 และยิ่งอิมแพคเข้าไปอีกเมื่อได้เห็นฉากที่ท้าวทองกีบม้าหรือมารีตองกีมา ทราบข่าวการตายของลูกชายที่เหลือเพียงคนเดียวของตนซึ่งนางร้องไห้แทบขาดใจยิ่งทำให้แฟนๆละครถึงกับร้องไห้ตามด้วยความสงสารขณะที่หลายๆคนอินมากจนถึงขั้นเกลียดขุนหลวงท้ายสระ ไปเลยทีเดียวเพราะความใจร้อนครั้งนี้จึงทำให้ต้องเสียสหายรักไปหนึ่งคน แต่เนื้อหาในละครก็ยังเป็นปริศนาว่าจอร์จฟอลคอนเสียชีวิตจริงหรือไม่ เนื่องจากตามประวัติศาสตร์แท้จริงจารึกว่าหลวงชิดภูบาลหรือจอร์จฟอลคอน รอดชีวิตและยังแต่งงานมีลูกหลานอีกด้วยแต่รอมแพงเจ้าของบทประพันธ์พรหมลิขิตได้ระบุว่า ตามหลักฐานชั้นต้นยืนยันว่าจอร์จฟอลคอนเสียชีวิตตั้งแต่ค.ศ. 1709 พ.ศ. 2252 ปีที่พระเจ้าท้ายสระขึ้นครองราชย์ แต่ถึงแม้พ่อจอร์จของพ่อฤทธิ์จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ตัวนักแสดงที่รับบทเป็นหลวงชิดภูบาลยอดฟอลคอนหรือจอร์จก็ยังสามารถไปติดตามอินสตาแกรมและแฟนบุ๊กส่วนตัวของพ่อได้หนาอเจ้า ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยนิวส์ใครจะขอพาไปเปิดวาร์ปพ่อจอร์จฟอลคอนว่าเป็นใครชื่ออะไร ทำไมถึงเล่นได้กินใจจนแฟนๆละครเสียน้ำตาได้ถึงเพียงนี้ สำหรับยอดหรือจอร์จฟอลคอนหรือหลวงชิดภูบาลได้หนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลียอย่างโอมคณินสแตนลีย์มารับบทนี้แม้หน้าตาจะอ่อนวัยที่หารู้ไม่ว่าโอมคณินอายุ 34 ปีแล้ว อีกทั้งยังเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้ในละครมากมายในสังกัดช่อง 3 ประวัติโอมคณินสแตนลีย์เกิดวันที่ 31 มีนาคม พ.ศ.
2532 เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดหนุ่มคลีโอในปี ศ. 2553 หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานออกมาหลากหลายอย่าง ทั้งการเป็นนายแบบแสดงมิวสิกวิดีโอในปี ศ. 2555 โอมได้แสดงภาพยนตร์ครั้งแรกเรื่อง รักแรกกระแทกจิ้นต่อมาโอมได้ร่วมแสดงในละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพในตอนคุณชายรณพีโดยเขารับบทเป็นพ่อเลี้ยงอดุลเจิมสิริ วัยหนุ่ม ต่อมาโอมได้เป็นที่รู้จักจากการแสดงในละครเรื่อง ทองเนื้อเก้าในบทบาทของอภิชาติตอนโต หลังจากนั้นโอมก็ได้รับบทบาทการแสดงที่หลากหลายจนมาถึงละครเรื่อง ริมฝั่งน้ำ โอมก็ได้รับบทตัวร้ายเรื่องแรก ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมในทางที่ดี ผลงานเด่นของโอมได้แก่ ตะวันยอแสง ซีรีส์ลูกผู้ชายตอนภูผาและอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ปัจจุบันโอมได้รับบทบาทพระเอกในละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ส่วนในด้านการศึกษาโอมคณินสแตนลีย์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผลงานการแสดง ผลงานละครโทรทัศน์ที่ออกอากาศทางช่อง 3 ปี ศ. 2556 คุณชายรณพีรับบทพ่อเลี้ยงอดุลเจิมสิริ วัยหนุ่ม นางร้ายสายลับ รับเชิญ ทองเนื้อเก้ารับบทอภิชาติ ปี ศ. 2558 สิงห์ เลือดมังกร รับบทเสีย วัยหนุ่ม กระทิง เลือดมังกร รับบทเสีย วัยหนุ่ม แรด เลือดมังกร รับบทเสีย วัยหนุ่ม หง เลือดมังกร รับบทเสีย วัยหนุ่ม หนึ่งในซวงรับบทพินิจพนัสพงษ์ไฟล้างไฟรับบทสัตวัฒน์เดชาเลิศรัตน์ ปี ศ. 2559 ท่านชายกำมะลอรับบทคุณชายน้อย เทวิน นารีริษยารับบทนรินทร์ ปี ศ. 2560 ตะวันยอแสงรับบทธาดา สายทานหัวใจรับบทอ๋อง ปี ศ. 2561 My Hero วีรบุรุษสุดที่รักตอนมาตุภูมิแห่งหัวใจรับบทพตนพอดิศักดิ์บูรณดำรง ติ My Hero วีรบุรุษสุดที่รักตอนใต้ปีกปักษารับบทพตนพอดิศักดิ์บูรณดำรง ติ รับเชิญ ริมฝั่งน้ำรับบทอานัทวณิชศรัทธา เอิร์ธ ปี ศ.
2562 ซีรีส์ลูกผู้ชาย ภูผารับบทเวหากล้าแกร่ง นายแพทย์จตุรพัฒน์ชวกรกุล หมอภัทระ ปี๊บ ส 2563 ระบำเมฆรับบทปรินคีตพร อกเกือบหักแอบรักคุณสามีรับบทกบอ่านเรื่องย่อละคร ปี๊บ ส 2564 มายาเสน่หารับบทภากร กร สะใภ้เจ้าสัวรับบทร้อยตำรวจเอกไตรวิทย์เศรษฐกิจเดชากุล ปี๊บ ส 2565 เกมปรารถนารับบทภาคินวีรยวานิชสร้อยสบันงารับบทแอนดี้ รับเชิญตอนจบ ปี๊บ ส 2566 ป่านางเสือรับบทผู้กองฤทธิชัย 1 กรงดอกสร้อยรับบทนครินทร์รับเชิญ พรหมลิขิตรับบทจอร์จตอนโต ภาพยนตร์ ปี๊บ ส 2555 รักแรกกระแทกจิ้นรับบทอันหยอง ปี๊บ ส 2558 Single Lady เพราะเคยมีแฟนรับบทโอม มิวสิกวิดีโอ เพลงขอบคุณที่ทิ้งกัน ศิลปินสุดารัตน์เผ่าปฏิมากร เพลงไปไม่ได้หรือเธอไม่ไป ศิลปินโฟมด เพลงภาษาดอกไม้ ศิลปินแคลอรี่บลาบลา ส่วนใครที่อยากติดตามพ่อจอร์จก็สามารถเข้าไปกด Follow ได้เลยที่ OHM Kanin Official และคานินอม พ่อจอร์จได้ฝากภาพน่ารักๆไว้เต็มเลยเจ้าค่ะ